เลยนะครับ คุณแฟน
แค่นี้นะ
คุณนายครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ของเรา ก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคู่รักคนดังที่เปิดตัวกันก่อนสิ้นปี แฟนๆ ก็ลุ้นว่าหลังปีใหม่นี้จะเลื่อนสถานะเป็นแฟนกันไหมนะ เพราะล่าสุดทั้งคู่ เพิ่งจะมีโมเมนต์เขาดาวข้ามปีด้วยกันไปหมาดๆ ด้วยการวิดีโอคอลข้ามประเทศส่งความสุขให้กันผ่านจอมือถือ นับเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดๆ ที่ถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลแต่ใจของแม่แอฟกับนนกุลก็ไม่เคยห่างกันเลย ล่าสุดทางด้าน IG โพลีพลัสจัดให้ ก็ได้ออกมาโพสต์แซวแอฟทักษอรพร้อมแคปชั่นว่า ออนนี่แอฟเปิดตัวแฟน โอป้ากงยูลบรูปเกือบเกลี้ยง IG โอโอนะคะ คิวต่อไปอยู่กงนี้ค่ะ พร้อมแท็กไปที่ IG ของแอฟกับนนกุล ทางด้านของแอฟที่ชื่นชอบกงยูอยู่แล้ว ก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า คิวอยู่กงที่เดิมค่ะแอด ขอลาสามแซบบินไปเคลียร์แป๊บนะคะ ทางด้านนนกุลเกิดอาการหึงหวงหนักมากโผล่เข้ามาแสดงตัวทันทีว่า บินมาเคลียร์กับผมที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ งานนี้ก็เรียกได้ว่ามีคนหวงแฟนหนักมากหนึ่งอัตรา หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น มีคนหึงละหนึ่งจองตั๋วเลยค่ะแม่ แม่มีกงนนมาแทนแล้วค่ะ คุณชานนท์เป็นเหตุใช่ไหมนี่ที่ทำกงยูลบรูปหยอกหยอกเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วค่ะ รองานแต่งค่าเป็นแฟนกันแล้ว แอดค่ะโพสต์นี้เหมือนมีคนหึงนะคะ กงยูไม่ต้องอกหักไป ออนนี่แอฟยังคงชอบเหมือนเดิม แค่เขามีแฟนกงนน นนกุลสุดหล่อที่น่ารักที่สุด แอดมินโพลีพลัสกับแอดมินด้อมคู่รักแอฟนนกุล คือคนคนเดียวกันแหละ อ้าวแม่ให้สถานะน้องแล้วเหรอคะ ดีใจค่ะ เขาเป็นแฟนกันแล้ว ติดจรวดเลยค่ะ งานนี้ก็หยอกกันไปหยอกกันมาทำแฟนคลับได้แซวกันอยู่ตลอดเลยนะแม่แอฟ แต่เอ๊ะ หรือว่าแม่แอฟกับนนกุลตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ ยังไงรอลุ้นข่าวดีกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ